รัฐบาลไทยกำลังวางแผนที่จะออกวีซ่าพิเศษสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการมาประเทศไทยเพื่อฝึกมวยไทย วีซ่านี้จะช่วยให้ชาวต่างชาติสามารถพำนักในประเทศไทยได้นานถึง เก้าสิบ วันเพื่อเรียนมวยไทย ฮินแอนวีชาวต่างชาติฝึกมวยไทยในประเทศไทย เอ็มทรองคาเอสมวย ดับเบิลยู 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 ดอท ซารากาดี ดอท คอม ชาวต่างชาติฝึกมวยไทยในประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพิพัฒน์รัชกิจประการกล่าวว่ารัฐบาลหวังว่าวีซ่านี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและส่งเสริมกีฬามวยไทย มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติของเรา และเราต้องการส่งเสริมให้ชาวต่างชาติรู้จักและเรียนรู้มวยไทยมากขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าว วีซ่ามวยไทยจะมีค่าใช้จ่าย สามพัน บาทต่อคนและสามารถสมัครได้ที่สถานกงสุลหรือสถานทูตไทยในต่างประเทศ ผู้สมัครจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขบางประการเพื่อขอวีซ่านี้ ได้แก่ มีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปี มีสุขภาพแข็งแรง ชำระค่าธรรมเนียมวีซ่า ได้รับการรับรองจากโรงเรียนสอนมวยไทยในประเทศไทย โรงเรียนสอนมวยไทยในประเทศไทยจะต้องได้รับการรับรองจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้สมัครจะต้องแสดงหลักฐานการรับรองจากโรงเรียนสอนมวยไทยเมื่อสมัครวีซ่า วีซ่ามวยไทยคาดว่าจะเริ่มออกในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประโยชน์ของวีซ่ามวยไทย วีซ่ามวยไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์หลายประการ ได้แก่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว วีซ่านี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาประเทศไทยเพื่อฝึกมวยไทย ส่งเสริมกีฬามวยไทย วีซ่านี้จะช่วยให้ชาวต่างชาติสามารถเรียนรู้และฝึกฝนมวยไทยได้ เพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจ วีซ่านี้จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับโรงเรียนสอนมวยไทยและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง รัฐบาลไทยหวังว่าวีซ่ามวยไทยจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬามวยไทย